สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเช้าวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สานพลังภาคีเครือข่ายเปิดมหกรรมตรวจสุขภาพเบื้องต้นฟรีให้กับไรเดอร์จำนวนเจ็ดร้อยคนค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับกรุงเทพมหานครบริษัทไลน์แมนประเทศไทยจำกัดและมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนานโยบายจัดงานมหกรรมตรวจสุขภาพไรเดอร์ภายใต้โครงการเสริมพลังชุมชนไรเดอร์ผนึกกำลังกับทุกภาคส่วนร่วมสร้างเสริมสุขภาพไรเดอร์เพื่อตรวจสุขภาพไรเดอร์ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการป้องกันสร้างความรู้ความเข้าใจดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตการทำงานของไรเดอร์ นางพรณีผู้ประเสริฐผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสสสและรักษาการผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะสสสกล่าวว่า จากข้อมูลสถานการณ์ทางสุขภาพของกลุ่มแรงงานแพลตฟอร์มอาชีพไรเดอร์ส่งอาหารหรือพัสดุปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนานโยบายสำรวจตัวอย่างไรเดอร์อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปจำนวน สองพันสี่สิบแปด คนในพื้นที่กรุงเทพทำแบบสอบถามสุขภาพระหว่างสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบไรเดอร์มีปัญหาสุขภาพสำคัญ สี่ เรื่องคือ หนึ่ง ปัญหาสุขภาพร่างกาย เช่นปวดหลัง ปวดเอว ปวดข้อมือ เพราะต้องขับขี่รถเป็นเวลานาน สอง ความเสี่ยงจากอุบัติเหตุบนท้องถนน เพราะต้องแข่งกับเวลาในการส่งของ สาม ปัญหาสุขภาพจิตจากความเครียดระหว่างทำงานกับลูกค้า ร้านค้า และสภาพอากาศ และ สี่ ภาวะเมตาบอลิกซินโดรม คือภาวะที่เกิดจากระบบการเผาผลาญของร่างกายทำงานผิดปกติ ทำให้เกิดภาวะอ้วนลงพุง น้ำหนักตัวเกิน น้ำตาลในเลือดสูง ความดันโลหิตไขมันสูง และไรเดอร์ส่วนใหญ่นะคะ ไม่รู้สถานะสุขภาพของตนเอง เนื่องจากไม่เคยตรวจสุขภาพ จากสถานการณ์ทางสุขภาพไรเดอร์ทำให้สสสและภาคีเครือข่าย สร้างเครือข่ายไรเดอร์สร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับ ไลน์แมน อบรมหลักสูตรไรเดอร์สร้างเสริมสุขภาพ ตั้งแกนนำในพื้นที่ต่างๆ ทำระบบช่วยเหลือดูแลกันเอง พัฒนาคู่มือสร้างเสริมสุขภาพไรเดอร์ เครื่องมือการปรับพฤติกรรม เช่น คลิปแนะนำวิธีการดูแลตนเอง ลดอาการเมื่อย ชุดข้อมูลความรู้กฎหมายจราจรให้ขับขี่ปลอดภัย ปรึกษาปัญหาสุขภาพจิตผ่านแชทบอท สำหรับมหกรรมตรวจสุขภาพไรเดอร์ในครั้งนี้นะคะ ได้รับความร่วมมือจากแพลตฟอร์ม ไลน์ แมน มีไรเดอร์ในพื้นที่กทมลงทะเบียนเข้าตรวจสุขภาพ เจ็ดร้อย คนค่ะ เป็นโปรแกรมที่คัดมาพิเศษให้เหมาะสมกับกลุ่มอาชีพ เช่น เอ็กซเรย์ปอด สมรรถภาพปอดด้วยการเป่าปอด คัดกรองความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวาน ความดันโลหิต ตรวจภาวะแทรกซ้อนทางตา เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นให้กับไรเดอร์ ตระหนักในการดูแลและรักษาสุขภาพ ทั้งนี้หน่วยงานภาครัฐสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลสุขภาพไรเดอร์ เพื่อเป็นฐานข้อมูลทำงานสร้างเสริมสุขภาพไรเดอร์ต่อไปค่ะ